สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็เช่นเดิมครับ ผมวันหยุด นะครับ ก็มาต่อนกกับ เซียนใหญ่ นะครับ ก็ใส่นกไปที่เรียบร้อยแล้วนะมากินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วหิวข้าวเอาวัดผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อวัด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงเราวันนี้
โอ้เจออุปสรรคแต่เช้าแล้ว
เป็นไง
ไอ เจอคน
คนเนาะ
ระยะ
วันนี้ก็ยัง
ธรรมดาแหละเพราะว่า
แต่นกก็ยังพอมีขันอยู่นะพ่อเนาะ
มีอยู่ว่าจะย้ายก็ที่จะไปย้าย
ครับผม ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาก็หนีหรอกเขาไม่
พวกผมนะครับ
ใจไม่
ผมก็ใส่พุ่
เขาไม่ใจเท่
มสำสา
าพวกต่อนกหรอก
<laughs> เขาบัดใส่ฝั่งนี้นะครับผม
ที่เคยนี่เนี่ย เข้ากันอยู่มันไม่ใช่กัน
ยังไงเดี๋ยวรอลุ้นเนาะพ่อเนาะวันนี้เนาะน่าจะมีแต้มให้พวกเราเนาะวันนี้เนาะ
เหยียบ มี
ทีมงานเรานี่ก็ต้อง สองคนเท่านี้แหละ
ต้องมาเยอะหรอก
<laughs> ล่มหายตายจากไปก็มีใช่ไหม <laughs> คิดถึงว่าไอ้คนไปกรุงเทพนี่
โอ้ยช่างเขาจะไปสบายเขาไปสบาย
ฮะ นกจะได้มีชีวิตชีวาใช่ไหม
ก็จะได้หายใจแล้ว
<laughs> ฝากถึงเซียนเม็ดนะครับผม ไม่ใช่ตีรถกลับมาเลยหรือเซียนเม็ดนะ
นกจะได้หัวหายใจโล่งเพราะว่า
<laughs> โอเคครับผมพี่น้องครับรอลุ้นครับ ครับ ตอนนี้เจ้าสองนะครับ นกเข้าแล้วนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็สู้กันได้ประมาณสัก นั่น สักประมาณสัก20 นาทีนะครับ ก็คูแล้วแหละพี่น้องครับคูใส่กันนะครับ นก เสียงกลางนะครับ เนี่ยใส่พุ่มนี้เลยพี่น้อง โอ้มีแต่พุ่มสวยๆแต่ว่ามดแดงเยอะมากพี่น้องครับ <laughs> เดินหาจนเหนื่อยครับ เงียบแล้วครับเปอร์เซ็นต์เหยียบน่าจะประมาณสัก 60% แล้วล่ะ นะครับ เดี๋ยวรออีกสักหน่อยรอให้มัน คูก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอฟังสักหน่อยนะครับว่ามันจะชัวร์หรือเปล่านะครับ ครับหลังจากที่ ฟังอยู่ประมาณสัก20 นาที ไม่มีเสียงคูเลยครับผม แต่ว่าเงียบนะ เพราะว่ามันคูไปแล้วประมาณ2 ยก นะครับคูแบบตัวเดียว นะครับเดี๋ยวไปดู รอบสองจะทำได้หรือเปล่านะครับวันนี้ ไม้แรกเลย นะครับนกก็พอมีนะครับ ใส่ต้นซ้ำสา ครับ เดินยากนิดหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นร่องมันไม่เห็นนกบินออกนะ กาเขาเยอะๆพี่น้องเลยบินวนอยู่เนี่ย ยังไงเนาะ ไม่เห็นนก ดิ้นเลย มันก็ถือว่าหนาอยู่ครับพี่น้อง ตอนแรกก็ลิงต้นนี้แหละครับแต่ว่าแดด โอ้ เรียบร้อยหรือเปล่าครับ โอ้เรียบร้อยแล้วครับ เหยียบแล้วครับ เหยียบแล้วครับเจ้าสองนะครับ ไม้แรกใส่ประมาณ30 นาทีนะครับผม เหยียบแล้ว ฮะ ครับพี่น้อง เหยียบแล้วครับเอ้า โอ้เข้าใกล้เหลือเกินนะเจ้าสองจะจิกตี อ่ะเดี๋ยวลงมาดูครับ ครับเรียบร้อยครับผม ไม้แรก นะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ เป็นนกเสียงกลางนะครับ เหยียบชิดนกต่อเลยครับ สงสัยหวงอย่างหนัก นะครับผม มาแล้วครับวันนี้เจ้าสองนะครับทำได้เช่นเคยครับผมไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ขออนุญาตปลดนกมาดูครับว่าจะมีของ ครับก็ ออกมานับดูแล้วครับผมหาง12เส้นนะครับร้องอุกอุกเลยนะครับผมโอ้โหตากแดด <laughs> นะครับห่อไปหน่อยนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับห้ามให้น้ำนะครับนี่ ถ้าให้น้ำปุ๊บก็เรียบร้อยเลยนะครับของดีก็ ไม่มีนะครับไม่มีของดีอะไรนะครับแต่ สนับปีกนะครับ น่าจะมีขัดนะครับนก น่าจะมีคารมนะครับ ส่วนลายเม็ดคอก็ เป็นเม็ดใหญ่นะครับเม็ดใหญ่แตกกระจายนะครับตัวนี้ มีคารมนะครับนกมีคารมนะครับ ดูเท้าครับนี่แหละครับเท้านกที่ นกป่าเนาะมันก็จะมีขี้ดินขี้โคลนอย่างเงี้ยครับติดนะสำหรับ นกใหม่นะครับนะ สวยแล้วครับนกตัวนี้น่าจะปากกอดดูครับผมปากงุ้มลงมานะครับเพียงแต่ว่ามัน ไม่หุบนะครับลงมาเฉยๆมันหอบนะครับนี่ ปากก็โอเคครับเอ้าสวยครับนกตัวนี้ นะครับเสียงกลางนะครับผม มานะครับเจ้าสอง อาบแดดเฉย <laughs> มาแล้วครับผมเอารอดูนะครับคอนต่อไปนะครับ ครับก็ รอเวลา <laughs> รอเวลาลูกรักครับผมเจ้าสอง ให้เขา อาบแดดก่อนนะครับผม ต้องได้รอครับผมเป็นฝรั่งก็ธรรมดาครับผม <laughs> อาบแดด โอเค รอจนถึงที่สุดนั่นแหละเอาให้หนำใจเลยนะครับ สำหรับเจ้าสอง ครับพี่น้องครับกำลังหาที่ใส่ตัวนี้ครับเสียงดีมากครับผมเสียงกลาง นี่ครับโอ้โหตีบนแล้วครับพี่น้องครับ ตีบนขึ้นแล้วครับ โอ้โหแต่ว่าต้นที่ อยู่แถวนั้นก็คือแบบ อยู่ ต้นนี้แต่ละต้นนี้เทียบนู่นเลยครับผม ติด กับเทวดาอุ้ยครู โอ้โหเสียงพี่น้อง เอ้ยไม่มีต้นไทรทีนี้ ต้นสูงจริงครับ จะทำยังไงดี นะเสียงตัวที่ได้เมื่อกี้นี่เล็กกว่านี้นิดนึงครับผมอยู่ในโทนเสียงกลาง นี่ โอ้มีหลิวมาตัดด้วยนะครับผม แต่ไม่ใช่หลิวห้อยนะเป็นนกหนึ่งกุกนะครับแต่ว่า มีขันโยนมีหลิวมาดูมีหลิวมาแกมด้วยนะครับแต่ไม่เยอะ นกหนึ่งกุกส่วนมากมันจะมีหลิวเข้ามา ด้วยนะครับ เอายังไงเดี๋ยวรอลุ้นต่อครับผม ว่าจะเป็นยังไง ครับผมมาลุ้นนกกับเซียนใหญ่นะครับผมหลังจากนั่งพักได้แวบเดียวนะครับ เข้ากัน ไหนล่ะ
โอ้ข้างใน
เหยียบไหม
โอ้
โอ้ครับผม เหยียบเรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้พ่อบัตรเอา พ่อบัตรเอาตัวไหนมาพ่อวันนี้
อะไรล่ะ
เจ้ามิตรภาพใช่ไหมโอ้โหครับพี่น้องครับ เอาเจ้ามิตรภาพนะครับมา วันนี้นะครับทำผลงานนะครับผมออกกี่ครั้งแล้วพ่อ
ออกแล้วครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหมโอ้โห
ครั้งแรก เอาไปอยู่แต่ว่ามันไม่ขายก็เอากลับ
อ๋อครั้งแรกยังไม่ขันเนาะ
ไม่ได้นาน
ครับ อ้าวลงมาดูตัวครับ
ชม
โอ้โห
พี่น้อง
นี่แหละ
ขึ้นนกแล้วครับ
นกเจ้ามิตรภาพนะครับที่พ่อเตียงแบ่งมาให้นะครับ ก็เลยให้พ่อบัตรนะครับมาเล่นต่อนะครับ เฮ้อ
ขายไม่ หรอกโอ้นกลูกโอ้
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่ใช่ลูกหรอก
นกลูกแล้วมั้ง ลายคอโอ้ลายคอมีอยู่
ลายคอเต็มแล้วพี่น้องครับ
หยุด ไอตัวนี้ละมั้ง
โอ้ มาแล้วมาแล้ว นะครับ
กูก้อมเลยนะ
ฮะ
เจอกูก้อมแน่นอน
เดี๋ยวจะต้องเอาคืนนะครับเจ้ามิตรภาพนะครับ เอาคืนได้ไหมนี่
คือก็ต้องเสียตังค์ละ
เอา ทำไมต้องเสียตังค์อ่ะ
ซื้อต่อ
เอา <laughs> ซื้อคืนอีกโอ้ย โอ้จะมาซื้อคืนยังไงอีก
โอ้
นะครับโอ้โหได้คนละตัวแล้วครับตอนนี้
นี่มาแล้วครับ ลูกนกครับเพราะว่าเพิ่ง
ฮะ
นกลูกแล้วครับเพราะว่าขาครึ่ง
โอ้เพิ่งขึ้นใหม่ใช่ไหมนี่ ไหนมาดูสิ วัยรุ่นเลยใช่ไหมพ่อบัตร ดาวรุ่งเลยเนาะ ดาวรุ่งพุ่งแรง
อ้าวไปยังไงล่ะ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ครับโอ้วัยรุ่นเลยแหละ กำลังคึกเลยพี่น้องเอาจับขาดูสิ วัดดูตัวดีๆหน่อย จับอย่างนั้นไม่เห็นนะนี่
ถ้ามันคึกก็ใช่ถ้าไม่คึกก็แสดงว่าไม่ใช่ตัวไอ้ครูก้อม
มีนกคูก้อมด้วยใช่ไหม
อี
อู้เกือบหลุด นะครับวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะนะ นกวัยรุ่นขึ้นใหม่ครับ
จะเล่นอยู่มั้ง
ครับ
กันละมั้งกันละ
ดาวรุ่งเลยแหละดาวรุ่งมาใหม่
อันนี้อยู่
ปีนี้แหละนะครับนี่แหละดีแล้วครับจะได้รู้ว่ามัน เป็นนกใหม่นะครับขนยังเป็นขนอ่อนอยู่เลย เนาะ
ดู
โอเค นะครับจะได้รู้เลยว่าทีนี้ไล่เป็นปีเป็นปีแล้วนะพ่อบัตรเนาะทีนี้เนาะ
เอาถุงไปไหนล่ะ
ถุงอยู่ไหนล่ะ ก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
โอ้ เขาปล่อยคืนไปมั้ง
<laughs> โอเคเอายกมือหน่อยมาแล้วครับคนละตัวแล้วครับผมตอนเช้าเดี๋ยวรอดูตอนบ่ายน้องบัตรเนาะ
ตอนบ่ายอีก
จะเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับตอนนี้เป็นเวลา4 โมงครับ เสียงเล็ก นะครับเข้าเจ้าสองนะครับเรียบร้อยแล้วก็ โคใจกันประมาณ2 ยกนะครับก็โดดเหยียบแล้วพี่น้องครับ เซียนใหญ่เรา ไงพ่อบองพูดเสียงนกเสียงเล็กตัวนี้เป็นไงพ่อ
ยังดี
ฮะ
เล็กของ
เนาะเล็กของแบบ อู้ถ้าเป็นเสียงกลางเนาะพ่อบัดเนาะหรือเสียงใหญ่นี่
ลูกนะ หนม
ฮะกินนมแล้วโอเค
ข้าวแล้วเซ็งแล้ว
ฮะ
เซ็ง นกไม่ขัน
<laughs> เป็นเสียงอะไร ฮะ
นกต่อไม่ขัน
โอ้
สามคอนแล้วเหมือนเดิมเลย
จะมิตรภาพไม้ที่3เนาะ
ไม้สามแล้ว
ไม้แรกเนี่ยโอเค
เล่นสองสามไม่เล่นเลย
เอา
เฉย
เดี๋ยวต้องแสดงว่านกขาดการไล่
หรือว่า
นะเดี๋ยวต้องไล่ออกอีก
อะไรอยู่
นะครับผมมายังไงคิดว่าโอเคแหละเมื่อกี้เห็นแบบ
ไม่เป็นไร
ดูครับเจ้าสอง มาเร็วเค็มเร็วครับพี่น้อง ย้ายเป็นไม้ที่3นะครับพี่น้องไม้2เนี่ยเกือบแล้วครับ ตรงนี้เป็นไม้ที่3นะครับ ที่เดิมนะเป็นใส่2ไม้อันนี้เป็น ไม้ที่3แล้วก็ไม้ที่4เนี่ยครับนี่4ไม้ครับผมเสียดายไม้3ครับคนเลี้ยงควายมาพอดี นะครับนกเข้ากันแล้วนะครับร่วมต้นแล้วนะครับพอดีคนไล่ ควายมานกก็เลยออก นะครับผมก็เลยย้ายมานี่นะครับคอนที่4นะครับ นี่แหละ ตอนแรกอยู่ฝั่งนู้น2ไม้นะครับฝั่งนี้ก็2ไม้ นะครับนี่ นะ เสียงเล็กแบบ ประมาณเจ้าหลบ3พี่น้องครับแต่ว่าเสียงพ่อกับเจ้าหลบ3อีกเพราะว่ามันเสียงหองนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวครับ ดูครับ เจ้าสอง เรียกคนครับ อย่างนี้มั่นใจครับ มั่นใจมั่นใจ นะครับมันตีบนมาฝั่งนี้เลยนะครับนี่ มาจากทิวยูคา เมื่อกี้ครูเรียกแล้ว เสียดายไม้สามครับผมนกเสียงกลางโอ้ ต้องมาแก้มือใหม่ครับ ครับเห็นโดดลงชัดๆเลยพี่น้องครับ โดดลงปุ๊บแล้วก็ บินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับในพะเนียด นะครับ เรียบร้อยแล้วครับดินแล้วดินแล้ว ชัวร์แล้ว เสียงเลขหองหนึ่งกุกนะครับ หวงครับหวงต้นนี้มาก นก โอ้โห ครับเรียบร้อยเลยนะครับ ผลกระจุยกระจาย ครับอ้าวเดี๋ยวมาลงมาดูครับ เอ้า พี่น้องครับผม เหยียบแพ็คคู่ครับแพ็คคู่ แพ็คคู่ครับพี่น้อง ฮะ แพ็คคู่ครับ โอ้ แพ็คคู่ครับพี่น้องครับ โอ้โห จบเลยครับพี่น้อง เป็นแพ็คคู่นะครับนี่ ฝั่งไหนตัวเมีย <laughs> ฝั่งไหนตัวผู้แล้วครับทีนี้ โอ้ แพ็คคู่แพ็คคู่ครับจะสองทำยังไง <laughs> โอ้นี่ตัวนี้เสี้ยนสอ ตายแล้วทีนี้ ฮะ โอ้ <laughs> ตัวไหนล่ะครับทีนี้ เอาโอเคครับเดี๋ยวดูไปงงเลยครับตอนนี้เอามาดูครับเอามาดู ครับมาหาเซียนใหญ่ครับ ให้เซียนใหญ่ดูนะครับเคยเห็นไหมครับแบบนี้
นกคือสองตัววะ
แพ็คคู่ครับพ่อบัตร ดูครับ
จริงเลยวะ
ฮะ <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้
สองไอ้สองไอ้สอง บอกว่าแล้วมันเข้าตามไปว่าไง
ได้สองตัว ฮะ
มาอย่างนี้
สงสัยตัวแรกที่มันเข้าอะเนาะตอนที่รถก่อนที่รถไถจะมาน่ะมันมีตัวหนึ่งเข้าพี่น้อง แต่มันไม่ได้ยินเสียงมันมีรถไถแล้วมันเงียบไปเนาะเงียบไปเลยเนาะ
ใช่
แล้วทีนี้ก็ เสียงเล็กมา ตัวไหนล่ะทีนี้ตัวเสียงเล็ก <laughs> มันอยู่ฝั่งไหนล่ะทีนี้ <laughs> ตายละทีนี้
ตัวนั่นเลย
ฮะ
ตัวที่หลังเนี่ย
ฮะ
ตัวหลัง ตัวนี้ตัวถูกกว่าก่อน
เนาะ คือมันมาตอนแรกเจ้าสองคูยาวเลยเนาะตอนแรกนะพ่อบัตร นั่นแหละผมก็นึกว่าเอ๊ะ รถไถมามันก็เลยแบบเงียบไปหรือเปล่า นะ <laughs> แล้วเจ้าเสียงเล็กก็มาตามหลังทีนี้
ตัวเล็กฝั่งโน้นตัวเล็กอ่ะ
<laughs> จบเลย นะครับพี่น้อง
มัน
เจ้าสองวันนี้ก็ถือว่า
สอง สามแล้วครับ
เป็น3นะครับวันนี้ โอ้3-1ครับวันนี้โอ้โหชนะขาดเลยครับ
3-1 3-1
ได้ถ้วยนะวันนี้ได้ถ้วยนะ
ได้แล้วนี่ช่วยกัน
<laughs> เอาปลดมาดูครับปลดมาดูโอ้ยงงวันนี้
ได้นี่
เอาละครับพี่น้องครับเอาตัว เสียงเล็กนะครับออกมาดูนะครับนี่แหละ นะครับ
เล็กเล็กนะครับ
เสียงเล็กคูเสียงหองเลยนะพี่น้อง นะครับ มีเส้นสอด้วยนะครับตัวนี้ นะ <laughs> ผมยังงงเลย เส้นสอก็มีแตกง่ามด้วยพี่น้อง <laughs> เส้นสอยังแตกง่ามเลยพ่อบัตรตัวนี้
ไว้ด้วยน้ำมันนี่จะลืม จอดเติมน้ำมัน
แปลกมากเลยพี่น้องเส้นสอแตกง่าม
ลืมเติมมันจะกวดที่หอดวัดวะเนาะหอดป่าซ่ากันเนาะ
<laughs> เอาตัวแรกครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่สองนะครับสำหรับนก
ดำจริง เชียนดากดำ
จานใหญ่นะครับบดจ้วยอีกหนึ่งตัว
เอาปีกแม่หักไปเลยฮะ
เป็นไงพ่อตัวนี้
นี่
ฮะ
2
นับดูหน่อยสิเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้12นะครับ
3 4 5 6 7 8 9 10 12
12เส้น นะครับ คือ ในดูตูดหน่อย นะครับตัวเมื่อกี้ก็โอเคนะครับสำหรับตูดนะ
ใช้ได้
เป็นไงถี่ยิบไหม อู้ตัวนี้ถี่ ครับ นี่แหละ ตัวเมื่อกี้ก็ใช้ได้นะเพราะว่าถี่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเข้าตัวเดียวที่ผมเห็นมันตีบนนะเพราะว่า ตีบนเข้ามาตัวเดียว
มีบัวแต้มหน่อยหนึ่งที
ฮะ โอ้ใช่ไหมใช่ไหม
ขึ้น
โอ้มีบัวแต้มด้วยพี่น้อง แต่ว่าไม่มีเส้นสอ แต่ว่าตัวเมื่อกี้มีเส้นสอ นะครับ จับง่ายอยู่หรอกไม่ต้องตัดหาง นะครับตัวไหนก็เอากันละตอนนี้
ถูกหมดเลยแหละ
คิดว่าไม่น่าจะใช่คู่ผัวเมียแน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่าตอนแรกคิดว่านกติดนั่นแหละพี่น้องนะเพราะว่ามันเงียบไปนานมากนะครับแล้วก็จะสองก็ขันขึ้นเนาะวัดเนาะแล้วก็ไอเสียงเล็กก็เข้ามาเลยอย่างเงี้ย
เนี่ยมันสมบูรณ์มันอ้วน
นะครับเอา ครับผมก็สรุปคลิปเนาะวัดเนาะ เดินทางกลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับวันนี้กลับเร็วหน่อย นะครับผมก็พอแล้วนะครับวันนี้
พอแล้ว
ถุงนี้สอง <laughs> ถุงนี้อีกหนึ่งนะครับวันนี้ตัวเมื่อเช้านี้นะครับอันนี้เสียงกลางนะครับอันนี้เสียงเล็กตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่ทราบเสียง นะครับ ก็ โอเคแล้วครับส่วนของพ่อบัตรก็เป็นนกเด็กนะพ่อบัตรเนาะ ครับผมนี่แต่ว่าสวยนะครับสวยนะนกของพ่อบัตรตัวเนี้ย
ไอ้เล็กไอ้เด็กก็แล้วปีหน้า
นะครับ สวยนะครับสวยนะนกตัวนี้ โอเค
ตัวเล็ก
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหวันนี้เรา สองคน
ใหญ่ตัว
นะครับสองคนสี่แต้มนะครับวันนี้ ง่ายๆเลยครับวันนี้กินง่ายๆไม่รู้ว่าจะทำได้ว่าผมก็งงๆโอเคครับผม
หมาน
มาแล้วครับวันนี้
พรุ่งนี้อีกหมานกว่านี้อีก
พรุ่งนี้ไปผมไปทำงาน
เราคนเดียวสี่ตัว
<laughs> โอเคครับผม โอเคครับผมไว้ประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องดีเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับอาจารย์ใหญ่นะครับพ่อบัตรผมว่าไปก่อนครับสวัสดีครับ